อยากจะเรียนในเบื้องต้นก่อนว่า ทำไมผมต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องเหล่านี้ด้วย เพราะบางทีมี คำถามจากสังคมเหมือนกันนะครับ ว่าผมก็เป็นตำรวจ เป็นลูกพี่คุณทักษิณ ทำไมต้องมายุ่งด้วยนะครับ แต่ผมประมวลดู อะไรต่างๆทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่า ผมกับทักษิณถึงแม้จะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันโดยผมเป็นรุ่นพี่นะ แต่ผมรักประเทศชาติประชาชนและพระมหากษัตริย์มากกว่า ถ้าปล่อยให้คุณทักษิณ ยังย่ำยีประเทศชาติอย่างนี้ต่อไปนะครับ นะ บ้านเมืองมีปัญหาแน่ เพราะฉะนั้นผมจึงจำเป็นต้องตัด ความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องออกจากกันซะนะครับ แล้วก็มาทำความจริงให้ปรากฏ นะ หลายท่านไม่ว่าคุณชันชัยคุณนุชชัยหรือหมอตุลหรือท่านอื่นนะหรือแม้กระทั่งแพทยสภาปวช นะครับก็จะรวบรวมข้อเท็จจริงนะจากการ ที่ไปรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆมานะ อย่างใบเสร็จรับเงินค่าห้องค่ายาค่ารักษาพยาบาลนะเวชระเบียนนู่นนี่อะไรต่างๆนะ อันนั้นก็แต่ละท่านก็ว่ากันไป ส่วนผมจะพูดในส่วนที่ ผมเป็นประจักษ์พยานที่ เห็นคุณทักษิณไม่ได้ป่วย ใช่ไหมซึ่ง ศาลก็ไม่เห็นใช่ไหมศาลก็จะต้องดูจากรายงานต่างๆพวกนี้นะหรือดูเรื่องจากเรื่องที่ผมชี้แจงข้อเท็จจริง นะครับ ท่านสงสัยไหมว่าทำไมผมขึ้นไปชั้น14เยี่ยมคุณทักษิณได้ ก็ผมบอกแล้วไงรู้จักกันมาตั้ง50กว่าปี เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจด้วยกันผมเป็นรุ่นพี่ มารับราชการก็อยู่ด้วยกันที่โรงเรียนร้อยตำรวจ นะตอนคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกผมเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจนะครับ คุณทักษิณไป ปักกิ่งนู่นผมก็ไปเยี่ยม แล้วทำไม ผมขึ้นไปชั้น14ทำไมจะขึ้นไม่ได้ ใช่ไหม มันขึ้นได้แต่น้องๆอาจจะขึ้นไม่ได้ ก็โอเค แต่สิ่งที่ผมขึ้นไปเนี่ยนะ ผมมีพยานหลักฐานเพราะการขึ้นเนี่ย ไปไม่ใช่ใครก็ขึ้นได้ จะต้องมีการนัดหมาย มีไลน์เลย เข้าใจนะมีไลน์ นัดหมายวันเวลาที่จะเข้าพบใครจะมาพาไปพบอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะต้องเคลียร์เป็นความลับ ต่างๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะมี คิวท่านเสรีวันนั้นเวลานี้อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยคิวท่านเสรีวันนั้นเวลานี้ก็หมายความว่ามีคิวคนอื่นด้วยสิ ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่มีเฉพาะผม เพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณเนี่ยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ180 วันอะไรต่างๆเหล่านี้นะ มันก็จะมีนอกจากจะมีญาติเข้าพบแล้วก็ยังมีบุคคลอื่นๆ ที่เข้าพบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องธุรกิจ นะครับหรือ ตั้งใจเข้าพบอย่างผมในฐานะคนรู้จักกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อคิวถึงคิวเราก็ไปตามนัด ก็จะมี คนมารับเนี่ย ที่ชั้นใต้ดินคนมารับเนี่ยน้องไปดู ในทีวีเห็นหน้ามันอยู่ทุกวันน่ะ ชื่อธวัชชัยตัวดำๆเดินตามทักษิณน่ะ ทักษิณขึ้นลงขึ้นศาลไปหาเสียงไปกินข้าวไปไหนยืนสัมภาษณ์ธวัชชัยนี่มันอยู่ทั้งนั้นน่ะ อยู่ที่ปักกิ่งก็อยู่อยู่ที่ดูไบก็อยู่นะครับ นั่นธวัชชัยมันต้อนรับผม นะแล้วผมไปจอดรถชั้นใต้ดินเนี่ย ยามยังไม่มีเลย ปกติต้องมีใช่ไหม มียามชั้นใต้ดินใครก็มาจอดรถต้องมีคนยามนี่คอยเคลียร์ชั้นนี้เต็มขึ้นไปชั้นไหนจอดไหนอะไรเงี้ยดูการจราจรแต่ผมไปไม่มีแม้กระทั่งยาม นะแล้วธวัชชัยนี้ก็พาผมเดินเข้าลิฟต์ตัวนี้ออกลิฟต์ตัวนั้น ไปเยี่ยมคุณทักษิณ ผมไปเยี่ยมคุณทักษิณ2 ครั้งด้วยกัน นะครับ ครั้งแรก ครึ่งชั่วโมง นะครับครั้งที่2นี่ นะ1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ครั้งแรกคุณทักษิณนะ ผมไปรออยู่ที่ห้องรับแขกแล้วห้องรับแขกตรงข้ามห้องนอนผู้ป่วย คุณทักษิณก็สบายๆใส่เสื้อเชิ้ต กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะไม่มีปลอกคอนะครับไม่ได้มีเรื่องการให้เลือดให้น้ำเกลือไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมาคุยผมตามปกติ นะครับ ยิ่งครั้งที่2เนี่ยเชิญผมไปในห้อง นะ1404ที่พักรักษาตัวเลย เพียงแต่ผมไม่ได้เข้าไปในห้องนอนเท่านั้น เพราะห้องที่พักรักษามันก็มีห้องนอนด้วยแล้วก็ห้องรับแขกด้วยห้องเป็นครัวด้วยอะไรต่างๆนั้นนะไปคุยกันเป็นชั่วโมงคุยทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องการเมืองเรื่องบ้านเมืองเรื่องอะไรต่างๆนะ คุณทักษิณ ไม่มีสภาพเป็นผู้ป่วย นะครับ น้องๆเชื่อไหมผมเคยป่วยมาแล้ว นะไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยศิริราชใกล้ๆนี้เอง นะครับ ไปป่วยมา23 วัน นะ วัดออกซิเจนปลายนิ้วผมเท่าไหร่รู้ไหม75พวกเราลงไปวัดนี่95 98ทั้งนั้น นะครับ แต่ผมมัน75นะครับ วิกฤตเต็มทีแล้วแต่คุณทักษิณยัง90 กว่ามันวิกฤตยังไง ใช่ไหมฮะ แต่ที่ผมรอดมาได้75เนี่ย เพราะผมตุนไว้เยอะ ตุนไว้หมายถึงว่าผมเนี่ยออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งโควิดเนี่ย วิ่งวันละ10 กว่ากิโลนะครับ จนโควิดเขาปิดสนามถึงเลิกวิ่ง นะผมตุนมาตลอดเพราะฉะนั้น นะ ไอออกซิเจน75เนี่ยมันยังกินผมไม่ได้ แต่ผมก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูรักษาตัวนานนะ และสำหรับคุณทักษิณเนี่ยที่ผมไปพบ2 ครั้งเนี่ยก็ยืนยันอีกครั้งไม่ได้ป่วยนะครับแล้วมันก็สอดคล้องกับ นะค่าเช่าห้องค่ารักษาพยาบาลใบเสร็จต่างๆนู้นนะ วันนี้ผมตั้งใจจะเอาใบเสร็จมาโชว์ด้วยนะแต่บอกว่าอ๋อผมเป็นข้าราชการ ศิริราชเขาส่งกรมบัญชีกลางไปเลยอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ แต่คุณทักษิณก็เป็นเอกชนนะ ก็ต้องจ่ายสดอะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อไม่ป่วย ผมก็มานั่งจินตนาการว่า วันเวลานี้นะ ผมไปเยี่ยม แล้ววันเวลาอื่นคนนู้นมาเยี่ยม คุณทักษิณอยู่ในสภาพไม่ป่วยเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมที่คุณทักษิณเนี่ย ใช้โรงพยาบาลเป็นสถานที่รับแขก เพราะว่าคนก็รู้ว่าป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ย จะให้ไปเยี่ยมที่บ้านมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมก็ต้องให้คน ที่ เขาไว้ใจนะให้มาเยี่ยมที่โรงพยาบาล นะไม่ว่าจะคุยเรื่องธุรกิจเรื่องการเมืองเรื่องต่างๆก็แล้วแต่ นะครับ ผมคนหนึ่งที่ก็ได้ความไว้วางใจอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าผมรักประเทศชาติประชาชนและ สถาบันพระมหากษัตริย์มากกว่านะครับ ผมจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมาพูดคุยเรื่องนี้เปิดเผยเรื่องนี้นะครับ แล้วเมื่อศาลฎีกาทำการไต่สวนนะนัดให้ส่งพยานหลักฐานวันที่30นะ ผมก็จัดทำสรุปทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยนะครับเป็นข้อเท็จจริงนะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีลายเลยที่พูดคุยกัน นะเพื่อส่งศาลด้วยนะมีรูปชั้น14ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลนะคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากทีเดียวนะครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะทางการเมืองมันมีกระแสข่าวว่าก่อนที่จะถึงวันที่ 13 เนี่ยอาจจะมีการหลบหนีออกนอกประเทศอีกครั้งของคุณทักษิณแต่ล่าสุดเนี่ยมีการปรากฏตัวและมีการยืนยันว่าไม่หนีอย่างแน่นอนในส่วนนี้ค่ะ เรามองยังไงบ้างคะ
ใครเชื่อคุณทักษิณได้บ้างเนี่ย นะ อะไรตรงกับความจริงๆสักอย่างเลยนะครับ พระพูดกับโจรพูดเนี่ยหนูเชื่อใคร เอาพระ เอาแค่เนี้ยพระกับโจรเชื่อใคร ใช่ไหมไม่ต้องไปเอาเฉพาะลายหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อแย้มอะไรนะ ใช่ไหม เอาทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่างพวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนตัวแทนพวกน้องๆผู้สื่อข่าวด้วยเนี่ยแหละนะครับ ไม่มีประวัติอะไรด่างพร้อยนี่ มีก็ตรวจสอบไปที่ แต่ของคุณทักษิณเป็นไงอ่ะ เป็นนายกรัฐมนตรีก็ติดคุก ถูกพิพากษาว่าโกงเท่าไหร่ นะครับ คุณสมชายน้องเขยมาเป็นโชคดีไปเป็นแป๊บเดียวใช่ไหมฮะ มีส่งคุณสมัครมาเป็นตัวแทนคุณสมัครก็ติดคุก นะเอ้าคุณยิ่งลักษณ์น้องสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีติดคุกอีกชดใช้ทางแพ่งกันทั้งนั้น คุณจะเชื่อใคร พระกับโจรพวกผมเนี่ยพระ นะ ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นไม่มี อะไรทั้งสิ้นเลยที่พวกผมเนี่ยจะต้องไปกล่าวหากล่าวโทษคุณทักษิณ แล้วบอกว่าแล้วด้วยว่าคุณทักษิณเนี่ย มันรุ่นน้องผมอะผมปกครองมาตั้งแต่เด็ก ผมปกครองจริงๆนะพวกหนูยังไม่เกิดหรอก นะตั้งแต่ปี13นั่น ยังไม่เกิดกันนะเพราะฉะนั้นรู้นิสัยไม่ใช่รู้ตอนนี้ด้วยรู้ตั้งแต่เป็นนักเรียน เราไปฟังที่พูดดิเป็นนักเรียนก็ทำอะไรบ้าง นะเขาไม่ได้เคยได้ที่หนึ่งเขายังเอาที่หนึ่งได้เลย ใช่ไหม
อย่างการออกมาบรรยายขึ้นเวทีที่ปปสล่าสุดเนี่ยท่านเสรีมองว่าเป็นการสยบข่าวลือไหมครับ
นะ นะก็เขามาปรากฏตัวเพื่อให้คนไขว้เขวเชื่อเขาเท่านั้นเองว่าเขายังอยู่นะ เผลอๆรุ่งขึ้นไปแล้วก็ได้ นะ เอาแน่ที่ไหนแล้วใครไม่นั่งตามผมละคนไม่ตามแล้วเพราะผมมีภาระหน้าที่การงาน ผมไม่มีหน้าที่นี่ ผมก็เสียตั้งหลายปีแล้วใช่ไหม นะคนที่มีหน้าที่ก็ตามไปแต่คนที่มีหน้าที่มันก็อยู่ใต้บังคับบัญชา ของลูกเขาทั้งนั้นนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็หลบได้สบายประเทศเพื่อนบ้านเป็นใครล่ะ นะไอ้นี่ที่มีปัญหาที่ผมต้องออกมาปัญหาผมกลัวทักษิณจะเอาระบบฮุนเซนมาใช้ในประเทศไทย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมต้องเอา กษัตริย์ไว้ก่อนนะเอาคุณทักษิณไว้ทำไมอ่ะ ถูกไหม
แสดงว่าพี่เสรีเชื่อว่าวันที่ 13 นี้จะไม่ได้เห็นคุณทักษิณปรากฏตัวที่ศาล
ผมเชื่อว่าไม่มานะ ไม่เชื่อไม่มาเพราะในคำสั่งศาลศาลนัดพร้อมหรือไต่สวน ใช่ไหม ก็ไม่รู้จะนัดพร้อมเฉยๆหรือไต่สวนถ้าไต่สวนถ้าคุณทักษิณมาก็ต้องไต่สวนถ้าไม่มาว่าไงหรือนัดพร้อมแล้วมีคำสั่งเลยว่าไงคือตอนเนี้ย
ไม่มา
ศาลก็ตรวจพยานหลักฐานหมดแล้วหรือได้วันนี้ไปอีกไปดูเพิ่มขึ้นอีกนะแล้ววันที่30พรุ่งนี้ก็ปิดแล้ว ใช่ไหม
ไม่มากับมานี่ต่างกันไหมท่าน
นะ ทีนี้ขออีกนิดนึงทีนี้พอวันที่31พฤษภาจนถึง12พฤษภาศาลก็นั่งอ่านนี่ มิถุนานะทีนี้ศาลเนี่ยถามว่าศาลรู้ไหม ว่ามีการขออนุญาตไหมมันรู้อยู่แล้วก็ศาลฎีกาน่ะ คุณขออนุญาตมาผมก็มีหลักฐานนี่คุณไม่ขอ แต่ว่าศาลจะตัดสินเลยมันก็ไม่ได้ศาลก็ให้โอกาสชี้แจงไงภายในที่30พฤษภาเนี่ยแหละชี้แจงมาแต่ในใจศาลก็เห็นอยู่แล้ว <laughs> มันไม่มีพยานหลักฐานว่าขออนุญาตศาล ประเด็นนี้นะผมพูดจริงๆนะถ้าผมเป็นศาลผมดูแค่นี้ คุณขออนุญาตศาลไหม นะคุณดำเนินการตามวิทยามาตรา246ไหมไม่มีผมสั่งได้เลยผมไม่ต้องรอว่าทักษิณป่วยไม่ป่วย นะครับป่วยไม่ป่วยคนละเรื่องเดี๋ยวให้ปปช.ไปสอบนู่นนะครับ
การมาไม่มานี่ต่างกันเยอะไหมท่าน
นะในทาง อะไรนะ
การมาศาลไม่มาศาลวันที่13เนี่ยต่างกันเยอะไหม
ก็ถ้ามาศาลนัดศาลออกคำสั่งเลยว่าไงว่าศาลพิจารณาพยานหลักฐานนะที่ศาลมีอยู่แล้วก็ที่ทุกฝ่ายส่งมาแล้วเนี่ยนะไม่ปรากฏมีการขออนุญาตศาลตามมาตรา246นะศาลก็มีคำสั่งจำคุกเลยว่าไง อาจจะไม่มาก่อนยังไม่มาศาลก็ต้องออกหมาย
ท่านเลยประเมินว่าไม่มาแล้วก็หนีอย่างนั้นใช่ไหมท่าน
ไม่มา
แต่จะหนีไหมคะแต่จะหนีไหม
จะหนีไม่หนีมันอยู่ที่ใจเขาไง ใจเขาถ้ายังไงกูก็ไม่ยอมติดคุกสักวันมันก็ต้องหนี แต่ไทยใจเขาบอกเฮ้ยกูแก่แล้วเว้ยอย่างที่พูดอยู่ใช่ไหมกูแก่แล้วไม่เอาละสักปีนึงก็ยอมเว้ยอะไรเงี้ยใช่ไหมลูกจะได้ไม่เดือดร้อนด้วยไม่งั้นมันเดือดร้อนทั้งตระกูลยิ่งกว่าไอ้ตึกสตงอีก นะ
แต่คุณทักษิณเองเขาก็ย้ำนะคะว่าเขาเนี่ยกลับเข้ามาประเทศแล้ว แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศยังไงก็ไม่หนีแน่นอน
เขาไม่ได้รับมอบหมายนะเขามาอ้างเขามาอ้าง นะเขามาแอบอ้างอยู่เรื่อยนะเพื่ออะไรเพื่อให้พวกเราเชื่อเพื่อให้ศาลเชื่อเพื่อนู่นเพื่อนี่ ไม่จำเป็นหรอกนะครับ
โอเค